สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยแพง สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้พบกับซ่องบ้านนอกครับ ซ่องบ้านนอก มื้อนี้เฮามาพูดถึง ความน่ารัก ความใจบุญ และความรู้จักซอยเหลือเพื่อนมนุษย์ เมื่อยามเพื่อนมนุษย์ตกระกำลำบากครับ ในความคิดแนวนี้ มันเกิดขึ้นจากความคิดที่ธรรมชาติความคนคิดดีทำดี คือคนใจบุญอยู่แล้วครับ คิดอยากซอยคนนั้นที่ลำบาก คิดอยากซอยคนนี้ที่ลำบาก ถ้าจะพูดถึงคนนี้ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋ง ที่เห็นความเคลื่อนไหวของเฟซน้องเมื่อวานครับ เฟซน้องที่โพสต์ว่าอยาก น้องโพสต์ว่าขออนุญาตเด้อจ้า ทางครอบครัวหล้าอยากซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดเชียงราย ต้องติดต่อทางใดได้เนี่ยจ้า นี่คือน้องมีความประสงค์ว่าอยากซอยเหลือน้ำท่วม จะไปหน่วยงานใดพี่น้อง นี่ครับ ความเอ็นหนารัก ความน่าเอ็นดูของอีหล่าเฮา อยู่ในความคิดของเด็กน้อยส่ำนี้ ยังคิดได้ส่ำนี้พี่น้อง น้องคิดดี น้องคิดดี เห็นคนลำบาก เห็นคนประเทศร่วมโลกด้วยกัน เห็นมนุษย์ด้วยกันลำบากก็อยากซอย มันเป็นจิตใต้สำนึกที่คนดี คนใจบุญ คนอยากซอย จะเฮาจะเห็นหลังๆ น้องไปไอ้งานต่างๆ ที่เห็น น้องจะเห็น คนที่ขอทาน คนที่ร้องเพลงขอทาน คนที่ตกระกำลำบาก น้องจะยื่นซอยพี่น้อง น้องจะหน้าเซเว่นบ้าง สถานที่ต่างๆ บ้าง น้องจะพยายามซอย นี่ครับ ความจิตใจตัน จิตใจแบบแท้ๆ ของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือน้องเป็นคนจิตใจดี จิตใจการกุศล น้องก็ได้หลายเทื่อน้องก็จะเอาเงินที่ขายประมูลตุ๊กตาได้ไปบริจาคในเด็กน้อยด้อยโอกาสหรือเด็กน้อยพิเศษ เฮาจะเห็นในช่องต่างๆ น้องก็จะเอาไปบริจาค ปีที่แล้วน้องก็ทำจัดคอนเสิร์ต เพื่อที่จะหาเงินซื้อเตียงผู้สูงอายุ แล้วก็เครื่องใช้เครื่องสอยยาของผู้สูงอายุในหมู่บ้านของใกล้ๆ ละแวกนั้น ถึงน้องดัง น้องมีเงิน น้องก็ยังอยากซอยเหลือคนที่ด้อยโอกาสพี่น้อง นี่ล่ะ คนจั่งซี้หายากพี่น้อง สำหรับอุ๋งอิ๋ง เจ้าเห็นศิลปินเด็กน้อยขนาดนี้ เราคิดได้ส่ำนี้บ่ครับ ผมเห็นแต่อุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้อง แล้วก็อยากจะไปการกุศลอีกรอบหนึ่งก็คือการกุศลวันที่ 11 วันที่ 1 ครับพี่น้อง วันที่ 1 พฤศจิกานี่ เราก็ตั้งองค์กฐินเพื่อที่จะเฮ็ดกฐินทำบุญสร้างกุฏิศาลา สร้างกุฏิศาลาสงฆ์ นี่ครับ ครอบครัวน้องเป็นครอบครัวที่ใจบุญ ครอบครัวน้องเป็นครอบครัวที่ประเสริฐ คนอยู่ไส คนอยู่ต่างจังหวัดแบบน้ำท่วมน้องก็ยังมีใจอยากซอย คนอย่างอุ๋งอิ๋งนี่หายากครับ เด็กน้อย น้องเป็นคนที่ใสซื่อ ใจบุญใจดี ผู้ใดบ่มาสัมผัสกับน้องบ่ฮู้ครับ อุ๋งอิ๋งนี่ ตั้งแต่ติดตามมาน้องจะเป็นคนแนวนี้ ใสๆ ซื่อๆ น้องบ่มีพิษมีภัยกับผู้ใด น้องเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนตกระกำลำบากยากกว่า เท่าที่น้องจะซอยได้ บ่แม่นเจ้ามีหนี้มีสินติดหนี้แล้วให้น้องซอย มันบ่แม่นซั่นเด้พี่น้อง โอ้ย อีหล่าซอยข่อยแหน่ ซอยไอ้ป้าแหน่ ติดหนี้ติซั่น มันบ่แม่นเด้ มันคนละกรณี อย่างคนพิการเขาให้ซอยได้ 100 200 อย่างคนเด็กพิเศษที่เด็กตาบอดจั่งซี้ก็ซอยในการส่วนรวม ในการส่วนรวมเดี๋ยวซอยเข้าโรงเรียนจั่งซี้พี่น้อง มันเป็นจั่งซี้ คลิปนี้ผมเอาความเคลื่อนไหวของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง คือน้องใจบุญครับ น้องใจบุญสุนทาน มาฝากพี่น้องว่า ถ้ารักอุ๋งอิ๋งแล้วบ่ผิดหวังพี่น้อง กับวันที่ 21 กันยานี้อย่าลืมนะครับเด้อ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจกันได้ ผู้ใดไปบ่ได้เข้ากลุ่มปิดเลยครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์บ้านนอกออนซอนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดงานที่เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ